ทำไมต้องซื้ออสังหาที่ดินบ้านกับโกเด่น ตามมาชมคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับโกเด่นอสังหาฮวงจุ้ยเสริมทรัพย์ ทุกคนจะสงสัยนะฮะว่าทำไมชื่อของผมถึงเรียกว่าโกเด่นอสังหา และมีต่อท้ายว่าฮวงจุ้ยเสริมทรัพย์ ก็เพราะว่าโกเด่นเองเนี่ยในการมาเอาวิชาต่างๆนะฮะที่จะมาทำงานเกี่ยวเรื่องอสังหาเนี่ยโกเด่นใช้วิชาฮวงจุ้ยนะครับใช้วิชาชัยภูมิ ใช้วิชา หยินหยางนะครับในการเลือกพลังงานต่างๆเนี่ย เอามาใช้กับการเลือกที่ดิน เลือกทำเล เลือกชัยภูมิ ในการวางวางที่ดินวางผังบ้าน ของทำเลต่างๆ ที่ดินต่างๆ ที่โกเด่นทำสร้างและทำขายนะครับ ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมโกเด่น จะใส่ใจในรายละเอียดในเรื่องของอสังหา จะดูรายละเอียดของตัวบ้าน จะดูรายละเอียดของลูกบ้านนะครับ เพราะว่าโกเด่นจะเอาวิชาตรงนี้ที่โกเด่นได้ร่ำเรียนมานะฮะ เอามาเกี่ยวข้อง ในเรื่องของการวางชัยภูมิ วางทำเล ซึ่งจากเหตุการณ์ที่ผ่านมามันเป็นตัวการันตีได้ว่าในวิชาที่โกเด่นในในการเลือกทำเลในการเลือก ที่ดินนะครับ ที่ดินของโกเด่นไม่มีแปลงไหนน้ำท่วมเลยสักแปลงหนึ่งนะครับ ก็ อยากจะฝากกับทุกท่านนะครับว่า สิ่งที่โกเด่นได้นำเสนอ สิ่งที่โกเด่นได้ออกคลิปมาแต่ละคลิปนะฮะก็ โกเด่นใส่ในรายละเอียด ใส่ความสำคัญ ใส่ในเรื่องของ อคุณค่าในเนื้อหาของฮวงจุ้ยแฝงเข้าไป ซึ่งถ้าถ้าคนไม่ ไม่รู้ก็จะมองไม่ออกว่า แต่ละแต่ละงานแต่ละจ็อบแต่ละครั้งเนี่ยที่โกเด่นออกไปทำคลิปเนี่ยโกเด่นมีวิชาใช้วิชาฮวงจุ้ยเนี่ยเข้ามาเสริมทั้งหมดนะครับ ก็โกเด่นก็อยากจะฝากทุกท่านว่าใครที่ซื้อบ้านกับโกเด่นไปนะครับ ทุกๆหลังเนี่ย ก็ จะอยู่ในทำเลที่น้ำไม่ท่วมอยู่ในชัยภูมิที่ดี อยู่ในจุดที่ ยุทธศาสตร์ที่ดี อยู่ในจุดที่หยินหยางดี ก็เลยโกเด่นก็เลยมาออกคลิปนี้เพื่อ ให้ ความมั่นใจว่าในจุดที่โกเด่นทำอสังหาณวันนี้เป็นตัวแทนขายบ้านให้แต่ละแปลงแต่ละหลังโกเด่นก็จะต้องไปดูก่อนนะครับว่าแปลงนี้เป็นยังไง แปลงนี้ ทำได้ไหม แปลงนี้ นำเสนอให้กับลูกค้านำเสนอให้กับ คนที่อยากจะสนใจได้หรือเปล่า แล้วก็ทั้งคนขายทั้งคนซื้อหรือแม้แต่ เจ้าของบ้าน อยู่แล้วจะต้องมีความความสุขอยู่แล้วก็ต้องมีความพึงพอใจอยู่แล้วต้องดีต้องเฮงต้องมีความเจริญก้าวหน้า ขึ้นขึ้นไปนะครับก็โกเด่นก็อยากจะฝากคลิปนี้ว่า ทำไมต้องเลือกบ้านกับโกเด่นก็เป็นที่มาของคลิปนี้ครับ สำหรับเร็วๆนี้นะครับโกเด่นเองเนี่ยก็จะเปิด ช่องเปิดเพจเพจฮวงจุ้ยสไตล์โกเด่นนะครับใครมีความสนใจเกี่ยวกับฮวงจุ้ยก็ทักมาถามทักมาสอบถามทักทักมาคุยหรือเข้ามาปรึกษากับทางเพจทางช่องของ โกเด่นฮวงจุ้ยโกเด่นสไตล์โกเด่นได้เลยนะครับก็ฝากไว้เร็วๆนี้ก็จะเปิดตัวเพจตัวช่องของฮวงจุ้ยสไตล์โกเด่นกันเร็วๆนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ